สวัสดีครับ ผมอาจารย์จักรพันธ์พรหมฉลวยนะครับเป็นรองผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีนะครับวันนี้เราอยู่ในบรรยากาศของการเสวนาวิชาการในเรื่องของเพลงพื้นบ้านกับภูมิปัญญาอาหารชาวสมุทรปราการนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์บ้านขุนสมุทรจีนนะครับตำบลแหลมฟ้าผ่าอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะครับซึ่งบรรยากาศในวันนี้ถ้าเราได้เห็นเป็นบรรยากาศของความสบายๆของชาวบ้านนะครับของชาวบ้านขุนสมุทรจีนและวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของอาหารที่เป็นอาหารท้องถิ่นนะครับแล้วเราก็มีการจัดทำคู่มือเพลงพื้นบ้านนะครับซึ่งบรรยากาศในวันนี้เนี่ยเราจะได้เสวนาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วเพลงพื้นบ้านที่มันจะเกิดขึ้นณบ้านขุนสมุทรจีนจะเป็นประโยชน์อย่างไรในการพัฒนาต่อยอดนะครับให้กับคนที่นี่นะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรทั้งสี่ท่านด้วยกันนะครับผมจะขออนุญาตได้แนะนำทีละท่านนะครับท่านแรกนะครับคุณกฤษณะอยู่สุขนะครับเป็นรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแหลมฟ้าผ่านะครับท่านที่สองนะครับคุณสุวรรณบัวพรายนะครับผู้นำชุมชนบ้านขุนสมุทรจีนนะครับท่านที่สามครับคุณวันชัยพุทโตเป็นปราชญ์ท้องถิ่นของที่นี่นะครับและท่านสุดท้ายนะครับคุณครูจิราพรประชุมญาติรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขุนสมุทรนะครับซึ่งในวันนี้นะครับวิทยากรทั้งสี่ท่านจะได้ร่วมกันเสวนาบรรยากาศสบายๆในเรื่องของเพลงพื้นบ้านและที่มีในเรื่องของอาหารในวันนี้นะครับซึ่งก่อนที่เราจะเข้าสู่ในช่วงของการเสวนานะครับผมจะขออนุญาตได้เรียนเชิญนะครับอาจารย์นิชภาพิมพสุดผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีได้ร่วมกล่าวต้อนรับวิทยากรในวันนี้ครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ กราบสวัสดีท่านวิทยากรทั้งสี่ท่านนะคะ วันนี้เราก็เข้ามาสู่บรรยากาศในพื้นที่นะคะของบ้านขุนสมุทรนะคะ แล้วก็ในส่วนของการเสวนานะคะ วันนี้เราได้นำคู่มือนะคะ โดยการแต่งจากนักวิชาการของสำนักศิลปะและวัฒนธรรมนะคะ โดยการทำเป็นโครงร่างขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้นะคะ ทั้งสี่ภาคด้วยกัน ภาคประชาชนนะคะผู้นำชุมชน แล้วก็ในส่วนขององค์การบริหารตำบลส่วนแหลมฟ้าผ่านะคะ แล้วก็ทางโรงเรียนนะคะ ก็จะมาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนความรู้ ซึ่งเราจะได้พัฒนาเป็นคู่มือที่สมบูรณ์มากขึ้นนะคะ เป็นเพลงเกี่ยวกับเพลงพื้นบ้านนะคะ ที่เกี่ยวกับอาหารของชาวสมุทรปราการนะคะ คำว่าชาวสมุทรปราการที่นี้เราไม่ได้เน้นในส่วนของเอ่อหมู่บ้านชุมชนนี้เพียงชุมชนเดียวนะคะ เราก็จะมีชุมชนต้นแบบนะคะ ที่จะเข้าไปพัฒนาหลายๆชุมชนเช่นกัน วันนี้เราก็ได้บรรยากาศที่ลงพื้นที่แล้วก็มาพูดคุยกันถึงเรื่องของการแต่งเนื้อเพลงแล้วก็มรดกภูมิปัญญาทางด้านอาหารว่ามีอะไรบ้างนะคะแล้วก็พูดถึงในส่วนของการแลกเปลี่ยนความรู้ในเรื่องของเชิงวัฒนธรรมการท่องเที่ยวด้วยในเรื่องของการนำอาหารเข้ามาเป็นบทบาทในการสร้างอัตลักษณ์ให้กับชุมชนนะคะวันนี้ทางสำนักศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีก็ขอกล่าวต้อนรับท่านวิทยากรทั้งสี่ท่านด้วยกันนะคะวันนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในเรื่องของการที่จะมาเสวนานั้นอาจเราจะได้ความรู้นะคะไปปรับปรุงแล้วก็สร้างคู่มือให้สมบูรณ์มากขึ้นนะคะขอกล่าวต้อนรับท่านวิทยากรและขอขอบพระคุณในส่วนของท่านวิทยากรที่เสียสละเวลามาให้ความคิดเห็นให้ความรู้แล้วก็ติชมในเรื่องของการทำคู่มือเพลงพื้นบ้านกับภูมิปัญญาอาหารชาวสมุทรปราการของสำนักศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีค่ะขอขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมนะครับที่กล่าวต้อนรับท่านวิทยากรในวันนี้นะครับลำดับถัดไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญผู้ดำเนินการเสวนานะครับดรจิรพรกาญจนสุพรรณนักวิชาการศึกษาสำนักศิลปะและวัฒนธรรมพร้อมวิทยากรทั้งสี่ท่านนะครับเรียนเชิญครับ
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราเข้าสู่บรรยากาศของการพูดคุยนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการทำคู่มือเพลงพื้นบ้านในด้านภูมิปัญญาอาหารของชาวสมุทรปราการนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับท่านแรกค่ะ คุณกฤษณะอยู่สุขค่ะ ท่านรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแหลมฟ้าผ่านะคะ เอ่อ คุณกฤษณะคะ อยากจะถามท่านรองปลัดว่าแผนกลยุทธ์ของทางอบต.เองเนี่ยที่ส่งเสริมในด้านของภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับผมสำหรับพื้นที่ของตำบลแหลมฟ้าผ่าส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านประกอบอาชีพประมงชายฝั่งเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะเลี้ยงสัตว์น้ำทะเลอย่างเช่นนะครับเลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอยนะครับเอ่อเราก็เลยจัดทำแผนร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีว่าเฮ้ย
ค่ะ ค่ะ
เราจะทำยังไงกับ เอ่อภูมิปัญญาท้องถิ่นในด้านนี้
ค่ะ
แล้วก็อย่างเอ่อโดยเฉพาะอย่างเช่นอาหารพื้นถิ่นที่ในอดีตมีเมนูต่างๆที่ปัจจุบันเด็กเยาวชนรุ่นหลังๆก็อาจจะไม่ไม่ทราบหรือไม่รู้ว่ามีเอ่อเมนูอย่างนี้อยู่นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ หาทานได้ยากใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ก็เลยมาคิดเอ่อแล้วเราได้พูดคุยกันประชุมร่วมกันเราเดินเราเดินมาคิดว่าเราเราจะทำเมนูอะไรดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เพลง
ค่ะ
เพลงต่างๆซึ่งในอดีตมี
ค่ะ
ร้องกันในปัจจุบันห่างหายไปเยาวชนไม่รู้จักอย่างเช่นเพลงอีแซวเพลงเรือ
ค่ะ อืมค่ะ
มีเนื้อหาอะไรเราเลยมาคิดว่าทำอย่างไรเชื่อมโยงอาหารกับเพลงเข้าด้วยกันได้นะครับครับ
อืมค่ะค่ะ แล้วอย่างนี้ทาง เอ่อ จากคู่มือเพลงพื้นบ้านเองเนี่ย ทางอบต.เองเนี่ยจะนำเอาคู่มือตรงส่วนเนี้ยค่ะ ไป ใช้อย่างไรบ้างคะ ใช้ในส่วนใดบ้าง
ก็นำมาประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวนะครับว่า
อืมค่ะ
นอกจากพื้นที่ตำบลแหลมฟ้าผ่าเองครับมีแหล่งท่องเที่ยวอะไรบ้างเรามีเมนูอาหารพื้นถิ่นอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ทำเป็นคู่มือให้กับประชาชนให้กับนักท่องเที่ยว
อืมค่ะ
ได้มาท่องเที่ยวและได้ได้ได้เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นชาวบ้านด้วยครับ
อืม ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงเมนูอาหารเนอะว่า
ครับผม
ว่าในชุมชนของสมุทรปราการเองเนี่ยมีเมนูอะไรบ้าง เดี๋ยวเราตัดมาที่เอ่อทางผู้นำชุมชนก่อนนะคะ ทางผู้นำชุมชนเนี่ยเอ่อจากคุณสุวรรณบัวพลายนะคะซึ่งเป็นผู้นำชุมชนเอ่อในท้องถิ่นนะคะ
ครับ ครับ
ทางคุณสุวรรณเองเนี่ยจากการที่ชุมชนได้มีการขับเคลื่อนในด้านศิลปะวัฒนธรรมนะคะ ทางชุมชนเองเนี่ยมีการนำเอาภูมิปัญญาด้านอาหารนะคะมาประยุกต์ใช้ในด้านใดๆบ้างคะให้เป็นการเรียนรู้ภายในชุมชนเอง
คืออย่างแรกเลยเนี่ย การทำอาหารที่เนี่ย
ค่ะ
ทุกวันเนี้ยทำเป็นแต่คนที่มีอายุเยอะแล้ว
อืมค่ะ
เพราะว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยไม่ค่อยรู้จัก เอ่อ อาหารในอดีต
ค่ะ
อย่างเช่น ชะครามมาทำอะไรได้ เอ่อ แกงส้มได้ ทอดไข่ได้ อะไรได้
ค่ะ
ก็เลย เอ่อ ทาง เอ่อ ผู้นำชุมชน ผู้ใหญ่บ้านคน เอ่อ ก็เลยมีความคิดกับมหาลัยราชภัฏธนกับอาจารย์วัดว่าเราน่าจะ
ค่ะ
เอ่อ เอาของพวกเนี้ยรียุคกลับมาใหม่
ค่ะ
ครับ กลับมาใหม่โดยการที่ เอ่อ เอาคนที่ยังทำเป็นอยู่ ยังที่มีอายุ
ค่ะ
มาสอนคนรุ่นใหม่ เพื่อ
ค่ะ
เพื่อนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยว เพราะบ้านเราทำเรื่องการท่องเที่ยวด้วย
ค่ะ
เข้ามาเที่ยว พอได้เห็นเมนูพวกนี้มันแปลกและไม่เคยกิน
ค่ะ
ก็จะได้สั่งหรือว่าไปเยี่ยมชม หรือเราจะเรียก เอ่อ คนบางคนที่ฝีมือจัดจ้านเก่งๆ มาทำให้ทานได้
อืม ค่ะ
นะครับ
อืมก็คือจะนำเอาเอาตัวเอ่อภูมิปัญญาด้านอาหารต่างๆมาเป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์อาหารของชุมชนให้แก่นักท่องเที่ยวนะคะทีนี้ไปที่เอ่อคุณวันชัยพุทโตค่ะซึ่งเป็นปราชญ์ชุมชนแห่งนี้นะคะทางบทบาทของชุมชนเองเนี่ยได้มีการขับเคลื่อนในด้านภูมิปัญญาอาหารอย่างไรบ้างคะ
ใช่ ใช่
ครับให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ได้ทำต่อยอดไปได้
ค่ะ
นะครับแล้วได้รื้อฟื้นอาหารเก่าๆขึ้นมาใหม่
ค่ะ
เพื่อคนนำเข้ามาเที่ยวได้รับรู้แล้วสั่งกินได้
ค่ะ ค่ะอืมแล้วอ่าถาอ่าถามคุณสุวรรณนะคะก็คืออย่างคู่มือเพลงพื้นบ้านในด้านภูมิปัญญาอาหารของชาวสมุทรปราการเองเนี่ยทางเอ่อชุมชนเองเนี่ยจะนำเอาคู่มือตัวเนี้ยไปใช้ในด้านใดคะ
ครับผม
ก่อนอื่นเลยเนี่ย เพลงพวกเนี้ย มันมันเพลงฉ่อยหรือเพลงคู่มือพวกเนี้ยมันเหมือนกับคำบอกเล่า
ค่ะ ค่ะ
ในเมื่อพอพอเหมือนกับคำบอกเล่า ถ้าเราร้องเป็นเด็กๆร้องเป็น
ค่ะ
นักท่องเที่ยวได้ฟังเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ
ค่ะ
อันนั้นก็คือการต่อยอดอย่างเที่ยวบ้านขุนสมุทรจีนนะไปไปโฮมสเตย์นะเราได้ฟังเพลงฉ่อยเพลงพวกเนี้ยมันมีอาหารแบบเนื้อเพลงด้วยนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เราไปสั่งมันก็จะปากต่อปากกันไปเรื่อยๆนั่นก็คือการต่อยอดอีกอย่างหนึ่ง
อืม ค่ะ ก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งจุดขายนะคะที่จะนำเอาอาหารมา
ใช่
มาบูรณาการร่วมกับเพลงพื้นบ้าน
ใช
เพื่อ่ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ ได้ทั้งลิ้มรสอาหาร แล้วก็ลิ้มรสหูด้วยในการ
ใช่
บรรยากาศในการกินด้วยนะคะ
แล้วผมเชื่อว่าถ้าทำได้
ค่ะ
แล้วถ้าหมดยุคโควิดเมื่อไหร่
ค่ะ
มันจะเป็นไฮไลท์เพราะน่าจะมีที่เดียวที่เดียวด้วย
อืม ใช่ไหมคะ
เออ
หนึ่งเดียวที่
ใช่
ขุนสมุทรจีนแห่งนี้นะคะ
ใช่
เอาละค่ะ ทีนี้ตัดภาพไปที่บรรยากาศของโรงเรียนบ้างค่ะ จะถาม เอ่อ คุณครูจิราพรประชุมญาตินะคะ ซึ่งเป็น อ่า ท่านรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขุนสมุทรนะคะ เอ่อ ทางโรงเรียนเนี่ยมีบทบาทอย่างไรบ้างคะ ในการส่งเสริมในด้านภูมิปัญญาด้านอาหารท้องถิ่นของชุมชนคะ
ค่ะ ก็โรงเรียนก็ได้พาเด็กๆนะคะ
ค่ะ
มาบูรณาการในรายวิชาค่ะ
ค่ะ
คือทางชุมชนบ้านขุนสมุทรก็จะเป็นอาชีพส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมงอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เด็กๆก็จะคุ้นเคยกับอาชีพของประมง
ค่ะ
ก็คืออาจจะให้เขาไปเก็บหอยขึ้นมาให้ดูอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็หรือนำปลามาตากแห้งอย่างเงี้ยค่ะ เป็นภูมิปัญญาของชุมชนน่ะค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นเมนูพื้นบ้านของท้องถิ่นนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้ว เอ่อ ทางคู่มือเพลงพื้นบ้านภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย ทางโรงเรียนเนี่ยมีแผนการหรือว่านโยบายอย่างไรคะ ที่จะนำคู่มือนี้ไปใช้ประโยชน์ต่อค่ะ
คู่ ค่ะ ก็จะนำคู่มือเนี้ยไปบูรณาการกับรายวิชาต่างๆเช่นวิชาสังคม
อืมค่ะ ค่ะ
เช่น วิชาภาษาไทย แล้วก็อาจจะเป็นวิชาการงานอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ก็จะนำเอาไปปรับใช้บูรณาการร่วมกัน อย่างเช่น วิชาการงานก็คือในด้านทำอาหารใช่ไหมคะอืม
ใช่ ค่ะ
ก็คือถือว่าได้รับประโยชน์จากคู่มือนี้นะคะ ทีนี้มาดูทางด้านเมนูอาหารบ้างค่ะ เมนูอาหารท้องถิ่น ตัดภาพมาที่เมนูอาหารท้องถิ่นของชาวจังหวัดสมุทรปราการเองเนี่ย มีเมนูอะไรบ้างคะที่น่าสนใจที่เราจะหยิบยกขึ้นมาเป็นเมนูอัตลักษณ์ของชุมชนในบทเพลงพื้นบ้านของเราค่ะ ถามท่านรองปลัดก่อนค่ะ
ครับจริงๆพื้นถิ่นพื้นที่ตำบลแหลมฟ้าผ่าเรามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะภูมิปัญญาหลายๆด้าน
ค่ะ
อ่าอย่างเช่นอย่างเช่นเรามีต้นชะคราม
ค่ะ
ซึ่งหลายๆท่านอาจจะไม่เคยเห็นหรือไม่รู้ด้วยว่าเอามาทำอะไรได้บ้างซึ่งหมู่บ้านขุนสมุทรจีนเองเราทำยำชะครามนะครับ
อืมค่ะ
ก็ก็เป็นจริงๆเรามีแหล่งท่องเที่ยวโฮมสเตย์เป็นหนึ่งในเมนูเด็ด
ค่ะ
ของของของที่นี่ด้วยนะครับก็ก็เป็นเมนูที่ที่ใครมาทานแล้วต้องต้องบอกว่าอร่อยนะครับอย่างนั้นดีกว่า
ค่ะ อืม
นะครับ
คือ
ต้องชิมแล้วล่ะค่ะ
ต้องชิม
เสริมเสริมเสริมท่านรองปลัดหน่อยครับ
<chuckles> ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยเอ่อคนที่อยากจะทานชะคราม
ค่ะ
จะนึกถึงแม่กลอง อ่าอันนี้ผมจะบอกว่าคุณจะไปถึงที่นู่นทำไม อันนี้ไม่ได้ว่าของเขานะครับคือตรงเนี้ยมันใกล้กรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ
มันใกล้กรุงเทพฝั่งแม่กลอง คุณสมมติว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์
ค่ะ
วันจันทร์คุณทำงาน
ค่ะ
คุณเตรียมเสื้อผ้าชุดทำงานมาเลย มานอนมากินมาตากลมชิวๆสักวันหนึ่ง แล้วเวลานึกถึงเราจะทานอะไรดี ไม่นึกเราถ้าเราจะทานอะไรดีทุกคนนึกถึงเมนู
ค่ะ
ก่อนคุณจะมาเที่ยวคุณร้องเพลงฉ่อยบ้านคุณสมุทรจีนเป็นคุณรู้จักอาหารทุกอาหาร
อา
เพราะมันมีในเพลงฉ่อยอยู่แล้วอ่า
ค่ะ อา
นี่ขอเติมแค่นี้ครับ
ค่ะก็เหมือนกับว่าเราจะไปพื้นที่ห่างไกลทำไมในเมื่อพื้นที่ใกล้ๆก็มีใช่ไหมคะดังนั้นก็ต้องเป็นการลิ้มรสในพื้นที่ใกล้ๆแต่มากด้วยเสน่ห์ของเมนูอาหารและบรรยากาศของเพลงพื้นบ้าน
ใช่ ใช่ แล้วเข้ากรุงใกล้กรุงเทพ
ใกล้กรุงเทพเดินทางสะดวกด้วยอาใช่ไหมคะทีนี้นอกจากเมนูเอ่อในคู่มือที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยลูกจากร้อยแก้วใช่ไหมคะกุ้งเหยียดแล้วก็ยำชะครามต่างๆที่เราได้พูดคุยกันไปมีเมนูเสริมนอกจากนี้ไหมคะ
เช้า ทำงานได้ด้วย
เอ่อจริงจริงๆถ้าบอกบอกว่าจังหวัดสมุทรปราการเราน่าจะมีเขาเรียกว่าวัตถุดิบ
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชนนะครับอย่างเช่นอ่าบางพีเรามีบางบ่อเรามีปลาสลิดอ่าตรงนั้นเราอาจจะเอามาเพิ่มเติมเป็นเมนูแล้วอาจจะมีเพลงพื้นถิ่นอะไรเข้าไป
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
อีกทีหนึ่งได้นะครับ
อืมก็จะมีปลาสลิดของในอำอำเภอบางบ่อนะคะแล้วนอกเหนือจากนี้ยังพอจะมีเพลงพื้นบ้านเอ่อเพลงพื้นบ้านที่อยากจะให้สอดแทรกเข้าไปด้วยเมนูอาหารอื่นๆอีกไหมคะ
บางบ่อบางบ่อบ่อครับ
ก็เอ่ออยากให้มีครับ แต่เนื่องด้วยพวกเราอ่ะมันไม่เก่งในเรื่องของการแต่งเพลงอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าทางทางมหาลัยจะมาช่วยเรื่องนี้ ผมคิดว่ามันก็ดี อย่างที่ผมพูดแต่ตอนแรกว่าเฮ้ยต่อไปเราไม่ต้องใช้เมนูแล้ว
ค่ะ
เราเหมือนกับว่าเราทุกคนนึกถึงบ้านขุนสมุทรจีนในอดีตนะครับ ก็นึกถึงหมู่บ้านกัดเซาะ
ค่ะ
ทีนี้แหละ ถ้าทุกคนมามาค้างโฮมสเตย์บ้านขุนสมุทรจีนมาเที่ยวบ้านขุนสมุทรจีน ทุกคนนึกถึงเมนูอาหารนึกถึงเพลงดิ
อา
อ่า ประมาณนี้ครับ
ก็เป็นการเป็นการสร้างเสน่ห์ให้กับเมนูอาหาร
ใช่ครับ
ด้วยบทเพลงพื้นบ้านนะคะค่ะก็
ใช่ครับ
ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึง
ค่ะ เชิญค่ะ
อ่าจริงๆเราเห็นเมนูอาหาร
ค่ะ
แต่หลายท่านดูรายการต่างๆดูแค่เมนูวิธีการทำแต่เนี้ยเรามีเพลงพื้นถิ่นมานำมานำ
ใช่ มานำ
มานำเมนูอาหารว่า
ค่ะ
แล้วเขาเรียกว่าอะไรบทเพลงที่ที่ที่นำมาเนี่ยรวมถึงว่ามันจะสื่อถึงวัตถุดิบกระบวนการทำและรสชาติอาหารไปในที
ใช่
ค่ะ
เดียวกันพูดง่ายๆคือเราฟังเพลงหนึ่งเพลงอย่างเช่นเพลงเรืออ่าเป็นเมนูยำชะครามเราจะรู้เลยว่ากระบวนการของการทำยำชะครามมีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยถือว่าเป็นถือว่าเป็นต้นแบบที่ดีซึ่งซึ่งทางมหาวิทยาลัยราชภัฏ
ต้นแบบไฮไลท์เป็นไฮไลท์
ค่ะ
ธนบุรี
ค่ะ
คิดค้นคิดโครงการนี้ขึ้นมานะครับผม
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการนำเอาทั้งภูมิปัญญาด้านบทเพลงนะคะท้องถิ่นกับภูมิปัญญาด้านอาหารท้องถิ่นมาบูรณาการร่วมกันโดยความร่วมมือของอบตแหลมฟ้าผ่าร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีนะคะก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมในด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมด้วยภูมิปัญญาด้านอาหารอีกอย่างหนึ่งนะคะค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณ คุณกฤษณะอยู่สุขนะคะท่านรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแหลมฟ้าผ่ากับขอบพระคุณค่ะ คุณสุวรรณบัวพลายค่ะผู้นำชุมชนบ้านขุนสมุทรจีนขอบคุณค่ะ คุณวันชัยพุทโตค่ะท่านเป็นปราชญ์ชุมชนบ้านขุนสมุทรจีนขอบคุณค่ะและคุณครูจิราพรประชุมญาติค่ะรักษาการผู้อำนวยการบ้านขุนสมุทรค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะสำหรับบรรยากาศการเสวนาของเพลงพื้นบ้านกับภูมิปัญญาอาหารชาวจังหวัดสมุทรปราการก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะเอาไว้พวกเรามาติดตามนะคะแล้วก็ เรียนรู้ไปกับคู่มือเพลงพื้นบ้านแล้วก็อย่าลืมมาแวะมาชิมอาหารนะคะของชาวสมุทรปราการด้วย ลิ้มรสไปด้วยบทเพลงแล้วก็ลิ้มรสไปด้วยอาหารของท้องถิ่นของชาวสมุทรปราการค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ